ในช่วงเวลาที่วิดีโอตัวนี้ถูกเผยแพร่ออกมา ก็ได้มีการกำเนิดของวงเกิร์ลกรุ๊ปใหม่หนึ่งวง โดยวงนั้นมีชื่อว่า NewJeans วงจากค่าย Ador อีกหนึ่งบริษัทลูกของ HYBE Corporation โดยวงนี้ก็มีการเปิดตัวที่ไม่ธรรมดา ทั้งการปล่อย เอ็ม วี ตัวแรกออกมา ก่อนที่จะได้ทำความรู้จักสมาชิกของวงเสียอีก โดยทั้งแนวเพลง คอนเซปต์ และการโปรโมทสุดเก๋เช่นนี้ ก็มาจากวิสัยทัศน์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่ามินฮีจิน ซึ่งถ้าใครตามช่องของผมมาตลอด ก็จะจำได้ว่าผมเคยทำเรื่องของเธอคนนี้มาแล้ว แต่ในตอนนั้นเนื่องจากโปรเจกต์ยังไม่เริ่มต้นและมีแต่ข่าวลือ มันจะมีความเข้าใจผิดว่าเธอจะเป็นคนที่สร้างเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ของ Source Music ขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายเธอก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ LE SSERAFIM เลยแม้แต่นิดเดียว ผมจะคิดว่านี่เป็นโอกาสดี ที่จะนำคอนเทนต์ในตอนนั้นมาเผยแพร่อีกครั้งสำหรับคนที่เคยดูวิดีโอตอนนั้นไปแล้วก็ดูทวนความจำกันใหม่ได้ แต่ใครที่ยังไม่เคยดูก็มาทำความรู้จักเธอให้มากขึ้นกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้ รบกวนกดปุ่ม subscribe เพื่อให้กำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับ มินฮีจินเริ่มต้นทำงานใน SM Entertainment ตั้งแต่ปี สองพันสอง ในฐานะทีมโปรดักชันก่อนที่จะเริ่มไต่เต้าตัวเองและมีบทบาทสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในการกำหนดทิศทางและคอนเซปต์ของวง จนในที่สุดปี สองพันเก้า SM ก็ยอมให้เธอรับหน้าที่ในการกำหนดภาพลักษณ์ของวงอย่างเป็นทางการ โดยผลงานชิ้นแรกของเธอก็คือวง Super Junior กับอัลบั้ม Sorry Sorry ต่อด้วย Girls' Generation อัลบั้ม Gee ซึ่งมันคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า image ชายหนุ่มใส่สูทสุดเท่ในรูปแบบขาวดำ กับสาวสวยในกางเกงรัดรูปสีสันสดใส มันกลายมาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทั้งสองเพลงนี้เป็นตำนานของ K-POP จนถึงปัจจุบัน และนั่นก็ทำให้มินฮีจินได้รับความเชื่อใจจากบริษัทแบบเต็มๆ และเธอก็ได้รับหน้าที่เป็น Creative Director ให้กับ SM Entertainment จนถึงช่วง Pre-Debut ของ เอ็น ซี ที เลยทีเดียว โดยในช่วงแรกของการทำหน้าที่นั้น เธอก็ยังทำหน้าที่ในการออกแบบภาพลักษณ์ของศิลปินและอัลบั้มให้เข้ากับตัวเพลงในการคัมแบ็กครั้งนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น Hood ของซนยอชิแด แต่ยุคทองที่แท้จริงของเธอก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อ SM ได้เดบิวต์สองวงไอดอลขึ้นมาใหม่ นั่นคือ SHINee และ เอฟ เอ็กซ์ ในขณะที่เธอได้สร้างผลงานและคอนเซปต์ต่างๆ ที่น่าจดจำให้กับ SHINee อย่างมากมาย
또 할 말을 잃지 like you. 사 차원 이상의 기적의 view.
ช่วงเวลาที่เธอโดดเด่นและเฉิดฉายอย่างเต็มที่ก็คงจะเป็นการทำงานกับ เอฟ เอ็กซ์ ที่โชว์ว่าเธอมีมุมมองศิลปะที่ไม่ธรรมดามาตั้งแต่ Nu Apple เลยทีเดียว ตามมาด้วยผลงานที่น่าจดจำมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pink Tape ซึ่งเมื่อเธอได้ฟังเพลงจากอัลบั้ม เธอก็ได้เดินไปคุยกับหัวหน้าว่าอยากจะทำ art film ในการโปรโมทอัลบั้มคราวนี้ เนื่องจากอยู่นอกเหนืองบประมาณในการจัดทำอัลบั้ม เธอจึงได้ขอความช่วยเหลือจากน้องชายของเธอและเพื่อนๆมหาลัยของเขาในการถ่ายทำ art film คราวนี้ด้วยตัวเอง ด้วยบรรยากาศที่พิศวงลึกลับน่าค้นหาเข้ากับตัว เอฟ เอ็กซ์ เป็นอย่างดี จึงทำให้ art film ตัวนี้ได้รับความชมเป็นอย่างมากจากแฟนเพลงและเพื่อนในวงการ โดยนอกจาก Pink Tape จะกลายเป็นอัลบั้มที่หลายคนว่ากันว่านี่คืออัลบั้มที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว หลายคนก็ยังบอกว่า art film ตัวนี้คือการโปรโมทที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเช่นกันอีกด้วย จากนั้นเธอก็ยังสร้างผลงานระดับตำนานให้กับ เอฟ เอ็กซ์ ออกมาเรื่อยๆ
장르 속의 rule 따라 약한 자들 먹혀. 앞으로만 밀어대니 yeah 밀어대니 나 자면 발 표.
ไม่ว่าจะเป็น Red Right ที่มีคอนเซปต์เฉพาะตัวสูง และจับไอดอลมาลงในคอนเซปต์ที่อาจจะไม่มีทางเห็นจากที่ไหนได้อีก และการเปลี่ยนคอนเซปต์ที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นให้เข้ากับภาพลักษณ์ในช่วง Four Walls ดีไซน์สไตล์เรียบง่ายที่ยังไม่ทิ้งความเท่แบบ เอ เอ็กซ์ ต่อไป จากนั้นเธอก็มีผลงานที่น่าจดจำมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอ็กโซ วงที่มีคอนเซปต์หลากหลายและน่าตื่นเต้นทุกครั้ง โดยเฉพาะโลโก้ Hexagon ของวง ที่เธอมีส่วนสำคัญในการช่วยกำหนดคอนเซปต์มาโดยทุกครั้ง และ The Red Velvet ที่มินฮีจินได้โชว์ฝีมือของเธออย่างเต็มที่ ตั้งแต่การให้ member ทุกคนกัดสีผมใน Ice Cream Cake รูปแบบของวงที่สดใสสุดๆในอัลบั้ม The Red หรือปกอัลบั้มระดับตำนานที่เต็มไปด้วยความหล่อเงียบๆอย่าง Perfect Velvet ก็ควรค่าแก่การจดจำและเป็นศิลปะชิ้นสำคัญประดับวงการ kpop เลยทีเดียว และหลังกับอยู่จาก SM มานานถึง สิบเจ็ด ปี เธอก็ตัดสินใจออกจากบริษัทเพื่อย้ายมาอยู่กับ Big Hit Entertainment อย่างที่กล่าวไปข้างต้น แต่หลังจากที่ออกไปแล้ว เธอก็ยังกลับมาร่วมงานกับ Red Velvet อีกครั้ง ด้วยการเป็น Creative Director ของเพลง Psycho
Tell me now 마치 내가 꿈처럼 그리고 꼭 껴안아.
กับสไตล์หล่อเงียบๆเย็นเยือกของเธอ ก็มีส่วนสำคัญให้ Psycho กลายเป็นหนึ่งในเพลงตำนานของ Red Velvet และเป็นอีกหนึ่งผลงานระดับตำนานของเธอที่ประดับไว้ในวงการนี้หลังจากที่ทำงานกับ SM มายาวนานถึง สิบเจ็ด ปี มินฮีจินที่ทำงานหนักมาตลอดและไม่เคยหยุดพัก ก็ตัดสินใจลาออกจากบริษัทเพื่อพักผ่อนอย่างเต็มที่ ซึ่งเธอก็ได้รับข้อเสนอจาก HYBE แทบจะทันที สุดท้าย เธอจึงได้ตกลงที่จะเข้ามารับตำแหน่ง Chief Brand Officer หรือผู้วางแผนในด้านภาพลักษณ์ของบริษัท และรับผิดชอบบริษัทลูกค่ายใหม่ที่ชื่อว่า Ador ไปในตัว ซึ่งมันก็นำมาสู่การเดบิวต์ของ NewJeans ที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และลายเซ็นของมินฮีจิน เหมือนกับผลงานที่เคยทำมาก่อนหน้านี้นั่นเอง ฟังมาขนาดนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับ เรามาจับตากันดีกว่าว่า NewJeans จะไปได้ไกลแค่ไหน และมินฮีจินเตรียมอะไรที่น่าตื่นเต้นรอพวกเราอยู่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากเป็นผู้สนับสนุน มีรายชื่อพร้อมกับรับอีโมจิสุดพิเศษ ก็มาสมัครเป็นสมาชิกกันได้ ด้วยการกดปุ่มสมัครที่ใต้วิดีโอตัวนี้ได้เลย และอย่าลืมให้กำลังใจเจ้าของช่อง ด้วยการกดไลค์วิดีโอและ Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ